สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่อง เอ็น เอฟ อาร์ ที Channel วันนี้เราก็มากับมังงะนะคะ เรื่องราชันโลกพิศวง เราไปรับชมกันเลยดีกว่า ไปเลย
Lord of the Mystery ราชันโลกพิศวง ตอนที่สาม อยู่ที่ไหนเนี่ย เจอแล้ว เร่เข้ามา เร่เข้ามา เรามีปลาย่างที่อร่อยมาก ซุปหอยนางรมสดๆร้อนๆ การได้ซดมันในยามเช้าแบบนี้ ทำให้วันทั้งวันเหมือนอยู่ในสวงสวรรค์ ผักสดเก็บจากฟาร์มข้างนอกเมืองทั้งถูกและสะอาด ฉันคิดว่ามันไม่สำคัญเลยว่าคุณจะอยู่ที่โลกไหน สำหรับฉันตลาดสำหรับคนยากไร้ ก็ยังคงมีชีวิตชีวาเสมอ นี่คือเงินทั้งหมดที่พี่เบนสันมี ฉันควรใช้มันอย่างประหยัด ใช่แล้ว ไม่ว่าจะโลกไหนๆ เงินก็ยังคงเป็นสิ่งที่น่ารักเสมอ เฮ้อ ถึงแม้ฉันจะข้ามมาต่างโลก ฉันก็ยังคงจนอยู่ดี ฉันคิดผิดจริงๆ ที่คิดว่าการข้ามมายังต่างโลกนั้น จะทำให้ฉันกลายเป็นคนรวยได้จริงๆ หยุดคิดเรื่องไร้สาระก่อน ฉันควรรีบไปซื้อวัตถุดิบสำหรับการทำพิธีกรรม เพื่อใช้กลับไปยังโลกเดิมอีกครั้ง ฉันจะกลับไปให้ได้ สวัสดีครับคุณนายสลิน ขอขนมปังแปดปอนด์ครับ โอ้ คลาย แล้วเบนสันไปไหนล่ะ ยังไม่กลับมาใช่ไหม อีกไม่กี่วันกลับแล้วครับ เขาเป็นหนุ่มที่ทำงานหนักกว่าใครๆ ฉันคิดว่าเขาจะได้ภรรยาที่ดีนะ แต่เธอก็เรียนจบจากมหาวิทยาลัยโฮอี้แล้วนี่ อีกไม่นานก็คงหาเงินได้เยอะ คอยค้ำจุนครอบครัวพวกเธอ จะได้ย้ายที่อยู่สักที อย่างน้อยก็มีห้องน้ำส่วนตัว คุณนายสลิน มีชีวิตชีวาจริงๆนะครับ จากเศษเสี้ยวความทรงจำของฉันในตอนนี้มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ฉันจะสัมภาษณ์งานนั้นได้ ยิ่งไปกว่านั้น ฉันจะได้กลับไปยังโลกของฉัน กลับไปมีชีวิตที่สนุกสนานกับครอบครัวและเพื่อนที่รอคอยฉันอยู่ แน่นอนอยู่แล้ว นี่เสร็จแล้วทั้งหมดเก้าเพนนี เก้าเพนนี ไม่ใช่ว่าไม่กี่วันก่อนราคายังสิบเอ็ดเพนนีหรอครับ แล้วก็เมื่อสองเดือนก่อนก็ยังราคาตั้งสิบห้าเพนนีเลยนี่ครับ เธอควรจะไปขอบคุณผู้คนที่ไปเดินขบวนต่อต้านนะ ครับ เมลิซ่าบอกให้ซื้อเนื้อแกะกับถั่วด้วยสินะ จะมีการแสดงละครสัตว์พรุ่งนี้ตอนกลางคืน อย่าลืมมารับชมกันนะคะ จะมีละครสัตว์มาแสดงพรุ่งนี้งั้นหรอ ทำไมไม่ลองมาดูล่ะคะ จะมีการแสดงของคณะละครสัตว์ในวันพรุ่งนี้ตอนกลางคืน หืม เมลิซ่าจะต้องชอบแน่ๆ ว่าแต่ค่าชมเท่าไหร่กันนะ คุณอยากลองทำนายดวงชะตาดูไหม ดวงชะตา ไม่ล่ะ แต่การทำนายไพ่ทาโร่ของฉัน แม่นยำสุดๆเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะ เธอพูดว่าไพ่ทาโร่งั้นเหรอ ชื่อของมันเหมือนกับที่โลกเก่าเลย ตอนนี้ฉันจะคิดเกี่ยวกับไพ่ทาโร่ในโลกใบนี้ ต้นกำเนิดของไพ่ทาโร่ไม่ได้มาจากเทพเจ็ดองค์หรือไม่ได้เกิดจากตำนานโบราณแต่อย่างใด แต่มันถูกคิดค้นโดยโรซายกุสตาฟ มหาเสนาบดีของสาธารณรัฐอินทิส ซึ่งมันผ่านมาราวๆร้อยเจ็ดสิบปีแล้ว โรซานเป็นคนคิดค้นเครื่องจักรไอน้ำ พัฒนาเรือใบให้ดีขึ้น และเปลี่ยนแปลงกฎของอาณาจักรอินทิส ทางโบสถ์แห่งช่างฝีมือได้ยอมรับให้เขาเป็นกงสุลคนแรกของสาธารณรัฐอินทิส หลังจากนั้นเขาได้นำกองทัพบุกลุนเบิร์ก และอาณาจักรข้างเคียงในทวีปใต้เพื่อเปลี่ยนเป็นเมืองขึ้น เมื่อจบสงครามได้ออกประกาศสิทธิ์ สั่งให้อาณาจักรโลเอนเฟเนฟอกจักรวรรดิเฟรแซกรวมถึงมหาอำนาจของทวีปเหนือให้อยู่ภายใต้การปกครองของอินทิส และเปลี่ยนชื่อจากสาธารณรัฐอินทิสเป็นจักรวรรดิอินทิสและสถาปนาตนเองเป็นจักรพรรดิซีซ่า ระหว่างที่เขาครองราชย์โบสถ์เทพแห่งช่างฝีมือได้รับสารจากสวรรค์เป็นแห่งแรก นับตั้งแต่ยุคสมัยที่ห้าเกิดขึ้น หลังจากนั้นจึงถูกเปลี่ยนชื่อจากเทพแห่งการช่างเป็นเทพแห่งจักรกลไอน้ำ โรซานไม่เพียงคิดค้นไพ่ทาโร่ แต่ยังสร้างเกมไพ่อีกหลายชนิดที่เหมาะสำหรับผู้คนยุคนั้น จากการรีดเค้นความทรงจำของโจหมิงรุ่ยพบว่าพวกมันเหมือนกับไพ่เท็กซัสและไพ่เกวน แต่โชคไม่ดีนัก ที่เขาถูกทรยศในวัยชรา ในปี หนึ่งหนึ่งเก้าแปด ของยุคสมัยที่ ห้า เขาถูกลอบสังหาร โดยกองกำลังร่วมกับโบสถ์เทพตะวันเจิดจรัส อดีตราชวงศ์อินทิสตระกูลเซารอน รวมไปถึงเหล่าตระกูลขุนนางผู้ทรงอิทธิพล และเสียชีวิตลงที่มหาราชวังเมเปิลสีขาว ถ้าหากว่าราคาสมเหตุสมผล จะลองดูก็ได้ คุณเป็นลูกค้าคนแรกของฉัน จะทำนายให้ฟรีแล้วกันนะ The Magician The Emperor Temperance The Hangman ไพ่เหล่านี้มันเหมือนกับไพ่ที่โลกของฉันเลย ดูเหมือนว่าโรซานจะเป็นรุ่นพี่ในการข้ามโลกจริงๆสินะ เริ่มจากสับไพ่ก่อนแล้วค่อยตัดสำรับ การแปลความหมายของไพ่จะไม่ถูกคิดเงินเพิ่มใช่ไหม ไม่คิดเพิ่ม ฉันสับเสร็จแล้ว ทีนี้ คุณอยากให้ฉันทำนาย เกี่ยวกับเรื่องอะไรล่ะ เกี่ยวกับอดีต ปัจจุบัน หรือว่าอนาคตล่ะ จบตอนที่สามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ